สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงข่าวภาคค่ำ CTV ในวันเสาร์ที่ 29 ธันวาคม 2555 ค่ะ เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการนะคะ สำหรับงานวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรำลึก และกาชาดจังหวัดจันทบุรี ประจำปี 2556 ค่ะ โดยประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากค่ะ ได้ร่วมชมพิธีเปิดงาน การแสดงแสงสีเสียงเทิดพระเกียรติ วันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรำลึก และกาชาดจังหวัดจันทบุรีประจำปี 2556 เป็นจำนวนมากค่ะ ช่วงค่ำวันนี้ที่บริเวณสนามกีฬากลางจังหวัดจันทบุรี ได้จัดพิธีเปิดงานวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรำลึก และกาชาดจังหวัดจันทบุรี ประจำปี 2556 โดยนายสุรชัยขันอาสา ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานเปิดงาน ซึ่งมีหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ ข้าราชการและหลายหน่วยงาน ร่วมพิธีเปิดงานเป็นจำนวนมากซึ่งกิจกรรมเริ่มต้นขึ้นด้วยขบวนศิลปะวัฒนธรรมเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ใช้นักแสดงที่เป็นนักเรียน นักศึกษา ข้าราชการ และประชาชนในจังหวัดจันทบุรีร่วมขบวนในครั้งนี้ โดยแบ่งรูปขบวนออกเป็น 10 ขบวนประกอบด้วย ขบวนที่ 1 มหาวีรกรรมกู้ชาติ มหาราชกู้แผ่นดิน ขบวน 2 ยนยินตำนานจันทบูรณ์ ขบวน 3 เทิดทูนเทิดไทยทัพประชาธิปกขบวน 4 พระมิ่งขวัญวรรณดิลก รำไพพรรณี ขบวน 5 เทิดพระเกียรตินวมินทรมหาราชา ขบวน 6 ทรงประสาทเศรษฐกิจพอเพียง ขบวน 7 พระสมัญญาแท้เที่ยง ครูแห่งแผ่นดิน ขบวน 8 เอกอัครศิลปิน คีตาและกีฬาล้ำเลิศ ขบวน 9 ทักก่อกำเนิดโครงการพระราชดำริ และขบวนที่ 10 พระบิดาแห่งเทคโนโลยี และหลังจากพิธีเปิดงานได้มีกิจกรรมการแสดงแสงสีเสียงและสื่อผสมเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ซึ่งการแสดงในพิธีได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวและประชาชนเป็นจำนวนมาก ซึ่งการแสดงใช้นักเรียนนักศึกษาข้าราชการและประชาชนในจังหวัดจันทบุรีกว่า 1,000 คน เป็นผู้แสดงประกอบแสงสีเสียงและสื่อผสม สำหรับงานวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรำลึก และกาชาดจังหวัดจันทบุรีปีนี้จัดขึ้นรวม 9 วัน 9 คืน ไม่เก็บค่าบัตรผ่านประตู และจะมีกิจกรรมการแสดงความสามารถของนักเรียนนักศึกษาและเยาวชน การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน เลือกซื้อสินค้าพื้นเมือง สินค้าโอท็อปมากมาย ในงานวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรำลึก และกาชาดจังหวัดจันทบุรี ประจำปี 2556 ระหว่างวันที่ 28 ธันวาคม 2555 ถึงวันที่ 5 มกราคม 2556 รวม 9 วัน 9 คืน ที่สนามกีฬากลางจังหวัดจันทบุรี
ก็กิจกรรมพิธีเปิดที่เรา จัดเปิดไปอย่างยิ่งใหญ่นะครับเป็นไฮไลท์ของงานนอกนั้นอีก9วัน9คืนเราก็มีเวทีกลางนะครับที่จะมีการแสดงมีการละเล่นนะครับ ของคนจังหวัดจันทบุรีเราอาจจะเป็นการแสดงของกลุ่มโอท็อปนะครับก็จะมีคืนหนึ่งมีประกวดร้องเพลงของกำนันผู้ใหญ่บ้านท้องที่ท้องถิ่น นะครับมีการประกวดนางสาวจันทบูรณ์นะครับมีงานของกลุ่มสตรีกลุ่มเยาวชนกลุ่มร้องเพลงลีลาศ ตลอด9วัน9คืนมีมหรสพแล้วก็มีร้านทารากาชาดแห่งนี้นะครับให้พี่น้องประชาชนได้มาเสี่ยงโชคแล้วก็ทำบุญให้กับกาชาดร่วมกันแล้วก็ยังมีของถูกขายเยอะแยะนะครับมีสนามยิงปืนนะครับ มีการละเล่นให้เด็กเล่นนะครับปาลูกโป่งอะไรอย่างนี้นะครับ